วันที่แรงโน้มถ่วงลาออก ลองจินตนาการดูนะ คุณตื่นมาเช้าวันหนึ่ง แล้วพบว่าแรงโน้มถ่วงลาออก มันทิ้งโพสต์อิทไว้แผ่นเดียวว่า กลับมาอีกทีเหรอ ไม่อะ ขอให้โชคดีกับการลงบันไดนะคะ รู้จักรีน่าไหม อายุ 23 อยากเป็นช่างสัก แต่ตอนนี้เป็นบาริสต้า กับพาร์ทไทม์ควบคุมว่าวในร่ม อย่าถามเลยนะ วันนั้นเธอตื่นมา ลอยอยู่เหนือเตียงประมาณ 3 ฟุต มือถือก็ลอยอยู่ข้างๆ เหมือนสัตว์เลี้ยงที่งงๆ แต่ซื่อสัตย์ ข้างนอกล่ะเหรอ โกลาหลสุดๆ คนลอยเหมือนลูกโป่งหมดแก๊ส หมาพุดเดิ้ลพันสายโทรศัพท์ เศรษฐีฟ้องท้องฟ้า ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะเหรอ แรงโน้มถ่วงมันนัดหยุดงานค่ะ เรียกร้องสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ไม่อยากโดนอาจารย์ฟิสิกส์แซะอีกแล้ว ตัวแทนสหภาพบอก มนุษย์เหรอ ก็พยายามปรับตัวนั่นแหละ แบบครึ่งๆ กลางๆ ฟิตเนสเปิดคลาส ยกน้ำหนักทางอารมณ์ เพราะดัมเบลมันลอย ใครจะยกได้ สายการบินเจ๊งหมด ทุกคนลอยไปบาหลีเอง แต่ก็ใช้เวลานิดนึงนะ รัฐบาลติดตั้งโดรนพิเศษ ชื่อ ดาวโดรน เป็นหุ่นยนต์รูปรังผึ้ง คอยดันคนให้กลับลงพื้นเบาๆ ทุก 2 นาที พูดจาสุภาพ แต่แอบกัด คุณดูเลยๆ นะคะ สนใจกลับลงพื้นไหมคะวันนี้ แต่รีน่าน่ะ เธอชอบเลย ไม่ต้องปวดเท้า ไม่ต้องทนค่าเช่าที่สูงกว่าแรงโน้มถ่วง เธอเปิดร้านสักลอยฟ้า ชื่อว่า Ink Above ลูกค้าลอยตัวกลางอากาศ ได้รอยสักแบบไร้น้ำหนัก สบายใจไม่มีปวดหลัง แต่ปัญหาก็ตามมา ปากกาลอย เข็มสักสั่น ลูกค้าก็ลอยหนีระหว่างทำ มีคนหนึ่ง มังกรที่ต้นขาสักไปได้แค่ครึ่งตัว ล่าสุดลอยไปถึงมหาสมุทรแปซิฟิกแล้ว ยังหาไม่เจอเลย พอรีน่าเริ่มจะชิน แรงโน้มถ่วงก็กลับมา แบบไม่ให้สัญญาณใดๆ พร้อมความแค้น คนตกลงมารัวๆ เหมือนลูกชิ้นที่หล่นจากจาน โดรนกดลง พัง นกขึ้นศาล รีน่าหล่นใส่เครื่องชงกาแฟ ห้องเธอ กลายเป็นประติมากรรมแนวอาร์ต ชื่อว่า ว้ายแล้วไงล่ะเนี่ย สุดท้าย รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น แรงโน้มถ่วงไม่ได้ขึ้นเงินเดือน แต่มันถูกแทนที่ด้วยระบบสมัครสมาชิก เรียกว่า Gravity Plus 9 ดอลลาร์ 99 เซนต์ต่อเดือน ไม่มีโฆษณา มีแรงดึงดูดระดับพรีเมียม อยากได้เสถียรภาพแนวตั้ง ต้องจ่ายเพิ่ม รีน่าทำไงนะเหรอ เธอไม่มีตังค์จ่าย เลยสมัครแบบฟรี ชื่อแพ็กเกจว่า Gravity Lite มีสิทธิ์ตกฟรีๆ บางเวลา พร้อมโบนัส เด้งกลับหนึ่งครั้งต่อการล้ม ร้านสักเธอ กลายเป็นแบบเคลื่อนที่ ลอยตัวไปเรื่อยๆ สักให้ลูกค้าผ่านหน้าต่างห้อง ตำนานเลยล่ะ ช่างสักลอยฟ้า ผู้ต่อต้านระบบแรงโน้มถ่วงรายเดือน และที่ใต้ดินลึกๆ หอแรงเสียดทานกำลังเปิด GoFundMe จำไว้นะ ในอนาคตแม้แต่กฎฟิสิกส์ก็มีดาวกระจาย อ่านให้ดีก่อนจะตกลงไป